สวัสดีครับผมสิงห์ปั่นออนทัวร์วันนี้ อ่าไม่ได้ปั่นนะฮะ อ่าก็ชิวๆนะฮะขับมอไซค์เอาวันนี้ผมจะพาทุกคนมา ชมสวนชานะฮะบนดอยนะครับ ดอยอะไรก็ไม่รู้แหละแต่เส้นทางนี้มันจะเป็นเส้นทางระหว่างไปซานหลินซีนะฮะ ก็เดี๋ยวคุณดูบรรยากาศนี่อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร คุณเห็นต้นแปะก๊วยไหมต้นแปะก๊วยทั้งนั้นเลยนะฮะ ใบเขียวๆนะฮะ <laughs> วันนี้งดปั่นนะฮะ ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเมื่อกี้ก็ถนนก็ค่อนข้างจะ แคบนะฮะถนนแคบแล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับโอ้ถ้าวันนี้เอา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 จักรยานมานี่เหนื่อยตายเลย <laughs> คงยังไม่ถึงแน่นอน <laughs> นะฮะ เส้นทางค่อนข้างไกล <sighs> อากาศเย็นนะฮะ อากาศเย็นนะ เนี่ยต้นแปะก๊วย เดี๋ยวต้องรออีก ไม่รู้ว่าเดือนไหนนะฮะที่ต้นแปะก๊วยมันเปลี่ยน ใบมันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะ หมอกเต็มเลยนะความจริงข้างล่างมัน จะเป็นวิวมองไกลๆเลยนะฮะ แต่มันมีหมอกเนาะ นะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะฮะมันจะมีทางเดิน ผมเข้าใจว่ามันเป็นทาง ทางขึ้นไปข้างบนมันจะมีอีกหนึ่งจุดเป็นจุดชมวิวนะ นะครับ เนี่ย ผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้น ห้องน้ำมีไหนห้องน้ำไม่นี่นี่ ดูไม่รู้เรื่องนะฮะไป ตวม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  นี่ ตวมตวมตวม ตวม ตวม เฮ้ย เฮ้ย เดินแค่นี้ก็หอบแล้วเหรอ ว้าว โอ้เสียดาย หมอกมาเต็มเลยนะฮะมองไม่เห็นวิวเลย นะครับ เสียดายมาก เดินต่อเดินต่อนะครับ เห็นไหม เสียงคนเจ้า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 ละ นู่น โอ้ ต้นสนนี่สวยมากเลย อ๋อมองไม่เห็นเลยมันมีหมอกอะ เสียดายนะ นู่นมันมีสวนชานู่นอีก นู่นอีกสวนชานะครับ เออว่ะ เออว่ะ ได้การไว้ ใช่ไหม ได้มันมีมันมีหมอก นะถ้าไม่มีหมอกมันจะมองเห็นวิวได้กว้างกว่านี้มันจะสวยกว่านี้ หมอกเต็ม จะเรียกว่าหมอกหรือว่าเมฆล่ะ นะ มัน มองไม่เห็นวิวเลยนะครับ มองไม่เห็นนุ่นนกเห็นเห็นนกนะ มองไม่เห็นเลย สวน สวนชาเยอะมาก เดี๋ยวเรา ไปกันยังจุดอื่นก่อนแล้วกันนะครับอันนี้นี่เป็นภาพเต็มๆมันเห็นปะ มันจะสวยมาก เดี๋ยวลองไปดูจุดอื่นกันต่อดีกว่านะครับ เพราะว่า เมฆกว่ามันจะพัดผ่านไปแล้วมันมา มันมาเรื่อยๆเลย มองไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ตระเวนจุดอื่นกันต่อนะบาย นู่นเป็นจุดชมวิวที่เราขึ้นไปกันเมื่อกี้ นะครับ ถ้ามันเปลี่ยนสีมันคงสวยน่าดูเลยนะฮะ อืม ก็ทริปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> มองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย หมอกมาเต็มแล้วเนี่ย นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สิงห์ปั่นออนทัวร์ เอาไว้พบกันในทริปหน้า นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> นี่ในรูปอย่างสวยเลยนะฮะ